สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมานับจำนวน หนึ่งถึงห้าสิบ ซึ่งเป็นจำนวนที่เป็นตัวเลขอาราบิก เดี๋ยวเราไปเริ่มนับกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับจำนวนตั้งแต่หลักหน่วยก่อนนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็เพิ่มมามีหลักสิบด้วย คือ จำนวน สิบ สิบแล้วเท่าไหร่คะ สิบแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ ยี่สิบแล้วอะไรต่อคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มีสามกับศูนย์ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ ต่อไปในไมค์งานของเรา เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึก การเขียนบ้าง เรานับไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันนะคะ เขียนตั้งแต่จำนวนหนึ่ง ถึงห้าสิบ จำนวนที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง เขียนไปพร้อมกันเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมดบรรทัดนี้เริ่มบรรทัดใหม่นะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขียนแล้วนับไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ บรรทัดของเราที่เหลือข้างล่าง เด็กๆพอเขียนชื่อได้ เด็กหญิง แล้วก็เด็กชาย ตามด้วยโรงเรียนเอกปัญญาของเรา บรรทัด ล่างสุดเลยนะคะ ที่จะเป็นชื่อโรงเรียน วันนี้เราก็นับจำนวนกันไปครบแล้ว เด็กๆไปลองทบทวน นับตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบ ขอแบบหลายๆรอบ ทวนแล้วทวนอีก รู้ว่าเด็กๆเก่งมาก เด็กๆสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันคาบเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ